หลังจากลงต้นกล้าเมลอนหนึ่งวันนะครับ นี่นะครับ ก็ เราก็ต้อง พันยอดขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยผมเห็นแล้วล่ะ น่าจะโดนหอยทาก กัดนี่นะครับ เนี่ยนะครับร่องรอยหอยทากกัด น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวใหญ่ แต่เจอแล้วตัวหนึ่งในตัวนี้ครับ ขึ้นมากัดกินบริเวณใบนะครับ หาตัวยังไม่เจอนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับ เนี่ยหอยทาก เห็นไหมครับ กินแล้วก็มาหลบ เมลอนของเราก็เลยเสียไปเลยนะครับหนึ่งต้น นี่นะครับ ก็คือ อุปสรรคของการ ปลูกเมลอนนะครับ จากต้นแบบ กำลังจะไปได้ดีก็เนี่ยนะครับ กินซะเกลี้ยงเลยนะครับ ครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะให้เป็น ปุ๋ยคอกนะครับผม นี่แหละครับ ปุ๋ยคอก มูลวัวนะครับผม นี่นะครับ ผมก็จะให้ไป บริเวณ ข้างๆของโคนต้นนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปุ๋ยคอก เมลอนก็เป็นพืชที่ค่อนข้างจะชอบพวก ปุ๋ยคอก หรือว่าอินทรีย์วัตถุนะครับผม นี่นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะให้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม ลดลาดไปบริเวณปุ๋ยคอกอีกทีนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ผมจะให้เป็น ช่วงเย็นนะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ให้ช่วงเย็นแบบนี้นะครับ ทุกต้นนะครับผม ช่วงเช้าแบบนี้ผมจะให้เป็น สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ละลายน้ำนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ แล้วก็ ลดลาดไปทาง ระบบรากได้เลยนะครับ ก็ หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ นี่นะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ให้ไปทางระบบรากก่อนนะครับ จากนั้นก็ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ฉีดพ่นทางใบนะครับผม จะเห็นได้ว่าใบของเขาเริ่มที่จะ เขียวขึ้นมาแล้วนะครับ จากตอนแรกที่จะเป็นเขียวแบบเขียวอ่อนๆนะครับผม ก็จะเริ่ม เขียวเข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ทางใบครับ ครับ เช้าๆแบบนี้ผมก็จะให้ สิบหก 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 นะครับ ละลายน้ำแล้วก็ นำมาผสมในน้ำเปล่ากับบัวรดน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมก็จะลดราดทางดินไปนะครับ ส่วนทางใบเนี่ย ผมก็จะพ่น ตัวนี้นะครับ เป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ ซึ่งจะมีส่วนประกอบของแมกนีเซียม เหล็ก สังกะสี แมงกานีส โบรอน ทองแดง โมลิบดีนัมนะครับ เพื่อให้พืชของเราเนี่ยไม่ขาดธาตุอาหารนะครับผม นี่นะครับ เป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้ใช้พ่นให้เมลอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปให้ สิบหก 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 ก่อนนะครับผม ทางรากนี่นะครับ จริงๆนะครับ ถ้า เพื่อนๆมีพี่ๆเพื่อนๆมีเวลาก็ควรจะ จัดทำเป็นตารางนะครับว่า วันจันทร์เราควรจะให้ปุ๋ยอะไร อังคารควรจะให้ปุ๋ยอะไรจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับผม ซึ่งบางวันเราอาจจะ เว้นการให้ปุ๋ยเป็นให้น้ำเปล่าแทนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการพัก พักต้นเมลอนของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วย ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับผม ควรฉีดพ่นช่วงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย ปากใบต้นเมลอนของเราเขาจะเปิดรับ อาหารนะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับ วันนี้ช่วงเช้านะครับ ผมก็จะให้เป็น สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ทางระบบรากนะครับ แล้วก็จะมี แคลเซียมโบรอนนะครับ ฉีดพ่นทางใบ ตัวนี้นะครับ แคลเซียมโบรอน นี่นะครับ ผสมไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมี ตีไอพัดนะครับ ป้องกันพวกเชื้อราแล้วก็ราต่างๆนะครับ ราน้ำค้างราอะไร นี่นะครับ ตีไอพัดก็ผสมไว้แล้วนะครับ ก็ ลดรากไปทางระบบรากก่อนนะครับ สำหรับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จากนั้นผมก็จะฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับผม ไปทางใบนะครับ จากนั้น ผมก็จะฉีดพ่น ตีใหญ่พัดนะครับ เพื่อป้องกัน เชื้อราต่างๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝนตกหนักเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะฉีดพ่น ตีใหญ่พัด ป้องกันไว้เลยนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การให้ปุ๋ยหรือว่าการฉีดพ่นทางใบเนี่ย ผมก็จะให้ครั้งเดียวตอนเช้านะครับผม การวางแผนการให้ปุ๋ยก็สำคัญนะครับ พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ผมทำตาราง การให้ปุ๋ยโดยวางแผนไว้ว่าในวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์เนี่ยนะครับ ผมให้ปุ๋ยให้อะไรบ้างทุกวันนะครับผม เนี่ยนะครับ แบบวันนี้นะครับ วันเสาร์ผมก็จะให้ไปตีใหญ่ทางใบนะครับ น้ำปลาร้า น้ำขี้วัว ทางราก แล้วก็นมสดทางใบ แล้วก็ ซี โอ ทู นะครับผม ซี โอ ทู นี่ก็คือการ เนี่ยนะครับ ลมควันให้ให้ใบนะครับผม เป็นการเพิ่ม คาร์บอนไดออกไซด์ให้นะครับผม นี่นะครับ ใบไม้แห้งนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ เผาเพื่อให้ควันเนี่ย ไปทางใบนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นโรงเรือนใหญ่ๆเขาก็จะมีเครื่องผลิต ซี โอ ทู นะครับผม แต่เราทำเล็กๆแล้วก็เผาใบไม้เอาครับผม นี่นะครับ ตีใหญ่เออตีใหญ่นะครับผม แล้วก็ ฮอร์โมนนมสด น้ำขี้วัว แล้วก็น้ำปลาร้านะครับผม ก็เริ่มจาก น้ำเปล่านะครับผม ใส่น้ำปลาร้าไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ นี่นะครับ น้ำขี้วัวนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ให้ไปทางระบบรากได้เลยนะครับผม จากนั้นผมก็จะให้เป็นตีใหญ่นะครับผม เพื่อ ป้องกันพวก ไวรัสนะครับผม จากแมลงต่างๆนะครับ จากนั้นก็ต่อด้วยนมสดนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยช่วงเช้านะครับ จากนั้นก็จะเป็นการ ทำ ซี โอ ทู นะครับผมให้ต้นพืชนะครับนี่นะครับ ก็อาจจะมีกลุ่มควันบ้างนะครับ เพื่อเป็นการไล่แมลงแล้วก็เพิ่ม ซี โอ ทู ให้ต้นพืชด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ปุ๋ยอะไรพี่ๆเพื่อนมาดูนะครับ วันอาทิตย์วันที่เจ็ดนะครับ ก็ตามโพยนะครับผมปุ๋ยอินทรีย์ทางราก น้ำหมักมูลไส้เดือนทางรากแล้วก็จะมีน้ำหมักปลาทะเลทางใบนะครับ อันนี้ก็คือน้ำหมัก มูลไส้เดือนนะครับผม นี่ครับ ก็เข้มข้นนะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวจะ ละลายน้ำไว้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็คือ น้ำหมักปลาทะเลนะครับผมซึ่งผมได้ให้ประมาณครึ่งฝานะครับ ต่อน้ำ หนึ่งฟอกกี้นี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มให้ปุ๋ยกันเลยนะครับ ผมก็จะให้เป็น น้ำหมักมูลไส้เดือนก่อนนะครับ ก็ให้ไปต้นละประมาณสี่ทัพพีนะครับรอบๆต้นนะครับนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะตามด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ก็ประมาณหนึ่ง สอง สองทัพพีพอนะครับปุ๋ยอินทรีย์ หนึ่ง สองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะพ่น นี่นะครับน้ำหมักปลาทะเลนะครับ นี่นะครับพ่นทางใบนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะให้แบบนี้นะครับ ทุกต้นนะครับ ให้เหมือนกันนะครับ ก็ มาดู นี่นะครับ เราต้องพยายามให้ใบเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฟอร์มต้นเนี่ยใบก็ต้องใหญ่แล้วก็กลางออก เขียวด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนผมลงเนี่ย อาจจะสับสนเรื่องสายพันธุ์นิดนึงนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นแบบ ต้นแบบต้นเตี้ย แล้วก็ ใบแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นไข่มังกรนะครับ ส่วนถ้าเป็นทรงสูงแบบนี้ ใบเล็กทรงสูง น่าจะเป็นไข่ทองคำนะครับผม เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทรงต้นลักษณะแบบนี้ น่าจะเป็นไข่มังกรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมลงเมล็ดพันธุ์ไป มั่วไปหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าทรงแบบนี้ น่าจะเป็นไข่ทองคำ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอให้ปุ๋ยต่อก่อนนะครับผม